เราเก็บคะแนนทางการทูตไว้มากพอหรือยังครับในมุมมองคุณจักรภพ
พอที่จะชนะได้เพราะเราไม่เคยที่จะไปเป็นผู้ก้าวร้าวใส่ใคร
ชนะในที่นี้หมายถึงในเวทีโลก
ถามเวทีไหนล่ะ
เวทีโลกครับ
นั่นนะครับก็เวทีนั่นแหละ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าคำว่าคะแนนนี่คืออะไรล่ะหนึ่งมันไม่ใช่ไปล็อบบี้ใคร
ครับ
มันก็คือว่าเราต้องเป็นพลเมืองดีเป็นพลโลกดี ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าเรายอมรับในกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศตั้งแต่กฎบัตรสหประชาชาติจนถึงอนุสัญญาต่างๆความตกลงทุกข้อนะครับแล้วก็มี track record หรือว่ามีมีอะไร แนวพฤติกรรมที่แสดงว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่มีนโยบายค้าสงครามนั่นคือข้อที่หนึ่งเลยที่จะพูดกับใครได้หมด
ครับ
อันที่สองเราไม่พยายามจะเป็นมหาอำนาจระดับภูมิภาคหรือระดับลุ่มน้ำหรืออะไรทั้งสิ้นเราพยายามจะเป็นสมาชิกธรรมดา ที่มีความเท่าเทียมกันกับคนอื่นแต่ไม่ต้องไม่น้อยหน้าคนอื่นอันที่สามก็คือว่าเรามีรัฐบาลที่พยายามจะเป็นประชาธิปไตยขึ้นเรื่อยๆถึงแม้มันจะเป็นได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็ตามทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันเป็นคะแนนในการที่จะสร้างเพื่อนที่ว่านี้
ครับ
เพราะนั้นเพื่อนอย่าไปคิดว่าเป็นเพื่อนวงข้าววงเหล้าหรือวงล็อบบี้ที่จะไปเรียกมาได้เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันมันต้องมาจากการสะสม ความดีระหว่างกัน
ครับคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศตอนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ
นะครับเตรียมที่จะสื่อสารอะไรหรือว่าได้สื่อสารอะไรไปแล้วหรือยังครับ
เท่าที่ทราบผมยังไม่ได้คุยกับท่านโดยตรงหนึ่งก็คือว่าได้แจ้งความประสงค์ไปยังเลขาธิการสหประชาชาติซึ่งเป็นเลขานุการของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ครับ
และเป็นเลขานุการของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติซึ่งเป็นสองบอดี้หลักองค์กรหลักในการทำงานของ UN ให้รู้ว่าความต้องการของเราก็คือว่าไม่ต้องการที่จะให้มีสงครามที่ยืดเยื้อ อันที่สองคือกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้น
ครับ
เป็น aggressor เป็นผู้ก้าวร้าวเป็นผู้รุกราน แล้วก็อันที่สามเท่าที่ทราบก็คือว่าได้เล่าถึงรายละเอียดต่างๆและที่แปลกกว่าก็ไม่แปลกอะเป็นครั้งแรกมั้งก็คือว่าเอาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นร้อยกว่าเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วเอามาปฏิปต่อจนมาถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้
ครับ
พูดง่ายๆว่าเรากำลังสร้างคดีหรือ build case ที่เห็นว่ากัมพูชาประสงค์ที่จะเป็นผู้ก้าวร้าวลุกรานนี้มานาน
เขาพูดคำว่า aggressor เนี่ย
ครับ
ทุกครั้งมาเรา aggressor เขาเรา aggress เรา
ครับ
aggress เขาเนี่ยจนกระทั่งวันนี้ก็ยัง เป็นไทย army aggression ใช่ไหม
หมายถึงเราไปรุกรานเขาในสิ่งที่เขาเขาพูดอย่างนั้น
ใช่ อันนี้ผมก็ต้องตำหนินิดนึงว่าของเราในการมองอย่างที่ท่านจักรภพบอกฮะ
ครับ
เราก็มองโลกในแง่ดีเราไม่เคยพูดเลยว่ากัมพูชารุกรานเรา
เสนงให้น้ำหนักกับการที่เราต้องพูดคำว่าโดนรุกรานมากนะ
ต้องมันไม่พูดก็เท่าคุณหยุดไงคุณขึ้นศาลสองคนคนหนึ่งบอกว่าคุณขโมยของผมแล้วผมเงียบ
ครับ
ผมก็ผิดอะสิ
อืม
คุณต้องพูดเขาพูดเราก็ต้องพูดเท่ากัน
ครับ
ใช่
ตอนนี้เมื่อเราพูดไปแล้วเนี่ยแต่บังเอิญเรามีหลักฐาน
ครับ
เอาหลักฐานนี้ไปไปแสดงให้เยอะๆผมจะเชื่อหลักฐานที่มีแต่เรานิ่งเกินไปผมก็เบื่อมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้ว
อ่า
แล้วผมก็พูดทุกวันทำไมคุณไม่พูดเขารุกรานสักทีอ่ะวันนี้ผมจะดูถ้าพรุ่งนี้นะถ้าไม่พูดนะ
ครับ
อันนี้แฟร์อันนี้แฟร์
ผมจะว่า ผมจะว่าท่านขายชาตินะ
โอ้โหพรุ่งนี้พูดไหมฮะท่านท่านมาริศน่าจะ
เขาพูดอยู่แล้วก็เตรียม
อยู่แล้วอยู่ในเอกสารเรียบร้อยนะฮะทีนี้ปัญหาคือ
พูดอ่า
ตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะปล่อยอาวุธทางด้านการทูตแบบแรงๆแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือว่า เราต้องยอมรับผลสืบเนื่องที่จะตามมากับการนี้ด้วย
คืออะไรฮะ
สมมุติเราพูดแรงกับใครต้องคิดว่าตอนเขาด่ากลับเนี่ย
ครับ
เราจะเตรียมอะไรไปยืนยันกับคนที่เชื่อเราอยู่แล้วไม่ให้เขวไปอีกนะฮะ คือจริงๆตอนนี้สิ่งที่เรากังวลเนี่ยไอ้นี่มันยังเป็นเรื่องเล็กนะเรื่องใหญ่คือเราไม่ต้องการที่มีการแทรกแซง จากอำนาจที่เราไม่ต้องการ
ครับ
ในระดับระหว่างประเทศนะฮะ
คิดว่ากัมพูชาจะไปล็อบบี้มหาอำนาจบางประเทศไหม
ก็คือมหาอำนาจ เขาไม่จำเป็นต้องล็อบบี้
ครับ
คืออำนาจเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษในตัวตรงไหนมีสูญญากาศมันจะมีคนแทรกทันที อำนาจนี่ไม่ต้องไปบอกว่ามันว่างอยู่นะจะมีคนแทรกทันทีเลยไม่ว่าจะอำนาจอะไรก็ตามเพราะว่าคนชอบมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสันดานมนุษย์เพียงแต่ประเด็นก็คือว่าเราคุมสถานการณ์ได้ไหม
ครับ
ว่าเราทำไปเนี่ยเราต้องการจะให้ผลมันคืออะไร คือถ้าเราเราด่าเขาเพื่อให้เขาได้สำนึกเราก็จะใช้คำพูดแบบหนึ่ง ถ้าด่าเพื่อให้เขาด่ากลับมาแล้วสู้กันต่อสะใจดีมันก็จะใช้คำพูดอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เราถึงระวังตรงนี้ค่อนข้างมาก